สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PixARK Skyward กันอีกแล้วนะครับทุกคน EP นี้เป็น EP ที่ 14 แล้วทุกคน ซึ่งเดี๋ยว EP นี้เราจะไปหาไดโนเสาร์ tame กันดีกว่านะทุกคนเนาะก็อาจจะเป็นตัวโครงกระดูกหรือว่าจะเป็นตัวหุ่นยนต์หรืออะไรเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีนะทุกคนเนาะจริงๆแล้วเราอยากได้ตัวโครงกระดูกมากกว่านะทุกคนเพราะว่าตอนนี้โครงกระดูกเราก็จับกันมาไม่กี่ตัวนะทุกคนเพราะว่าเราหาฟอสซิลไม่ค่อยเจอนะแต่ล่าสุดก็คือเราไปตีบอสกันมาใน live stream วันเสาร์ที่ผ่านมานะทุกคนแล้วเราก็ได้ฟอสซิลมาเยอะนะ ก็ได้ของมาค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวทุกคนเนาะไปหาตีบอสกันนะทุกคนเนาะก็เลยเนี่ยถ้าท่านผู้ชมติดตามก็ติดตามย้อนหลังกันได้นะทุกคนนะมันตีไม่ได้เยอะทีเดียวนะได้ของมาเยอะเลย ตอนนี้เราคิดว่าน่าจะไปทำการ summon พวกโครงกระดูกก็ดีเหมือนกันนะทุกคนนะอย่างพวกอย่าง กับพวก Ghost Wyvern อย่างเงี้ยป่ะมีฟอสซิลแล้วด้วยซ้ำนะทุกคนนะเอาติดตัวไปก็ดีเหมือนกันนะแล้วก็ดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะทำอะไรได้นะทุกคนส่วนไอ้พวก ไอตัวที่เราจะอยากได้จริงๆแล้วก็ยังมีอีกหลายตัวนะอย่างเช่นพวกหุ่นยนต์อย่างที่บอกไปแล้วก็เป็นพวกเอเลี่ยนนะแต่ถ้าเป็นเอเลี่ยนเราอาจจะต้องไปทำการ force tame นะทุกคนเพราะว่า มัน tame ปกติไม่ได้ไงทุกคนไอตัวพวกนี้มัน tame ไม่ได้นะนี่เนี่ยเหมือนเป็นนี้เนี่ยเกาะเอเลี่ยนนะทุกคนก็เลยอยากจะลองเล่นเหมือนกันนะทุกคนนะคือมันขี่ไม่ได้นะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนมันขี่ไม่ได้มันให้เขามาเดินตามแล้วเข้าไปโจมตีเฉยๆอาจจะเอาไว้ที่หลังก็เดี๋ยวเอามาลองเล่นในไลฟ์กันนะทุกคนเนาะตอนนี้เอาเล่นตัวที่เราจับกันได้ปกติดีกว่าตอนนี้ที่บ้านก็อากาศก็ค่อนข้างจะไอ้นี่เลยนะสภาพอากาศค่อนข้างหนาวนะทุกคนนะเพราะว่าในเกมมันไอ้นี่ไงมันเป็นช่วงคริสต์มาสพอดีไงตอนนี้น้องก็ใกล้จะหมดไอ้นี่ละหมดไอ้นมหมดกินละเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทุกคนขออนุญาตใส่หมวกกันเลยดีกว่าเมื่อกี้ถอดหมวกมานิดนึงนะตัวละครมันก้มหน้า โอเคไปเดี๋ยวเราไป หาจุดเสา summon กันดีกว่าไหมทุกคนเอาไดโนเสาร์บินกันไปก่อนเลยดีกว่าพี่ไม่รู้นะว่าไอเสา summon มันอยู่ตรงไหนนะวันนี้นะเดี๋ยวต้องคอยไปบินหากันอีกทีนึง ตัวที่มันบินไวที่สุดในบ้านเราตอนนี้มันตัวอะไรวะทุกคนพี่จำไม่ได้แล้วว่ะ จำไม่ค่อยได้ว่ะ แต่จะเอาไอ้ตัวนี้ไปก็ได้อะเอาตัวนี้ไปก็ได้ เดี๋ยวจะว่าไปแล้วก็คือมันก็คือมันตัวบินไวอ่ะมันก็ไม่ค่อยมีนะ แต่ขออนุญาตบินไปก่อนดีกว่าอย่างที่บอกอะเสาที่มันจะทำการ summon โครงกระดูกอะมันจะอยู่ถ้าเราหาไม่เจอเราอาจจะต้องจับตัวอื่นกันก่อนนะทุกคนนะเพราะว่าไอตัวเสา summon นี่หาโคตรยากเลยนะ แต่ก่อนอื่นก่อนนั้นขอขึ้นไปด้านบนก่อนดีกว่าทุกคนเพราะว่ามันยังมีภารกิจอีกหนึ่งภารกิจที่พูดไปใน live stream เมื่อวันเสาร์นะทุกคนแล้วก็ ไอจับโคแบทไงทุกคนไอโคแบทไอ T-Rex มันเจอแล้ว EP ที่แล้วหรือไงนี่แหละเราพยายามจับกันนะน้องก็ตกไปตายนะอยากจะจับเขาเหมือนกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาจะมีเกิดหรือเปล่านะแล้วขอแวะอนุญาตแวะไปดูแถวๆนี้นิดนึงถ้าเขามีเกิดเราอาจจะจับ EP นี้อาจจะจับตัวนั้นไปแทนก็ได้ ตอนนี้เราบินมาไวไปนิดหนึ่งนะมันอยู่ข้างบ้านเราพอดีไง ขออนุญาตรอสักครู่หนึ่งนะทุกคนตอนนี้มันยังไม่ออกอ่ะ เพราะว่ามันเรามาไวเกินไปต้องรอให้มันโหลดแป๊บหนึ่งนะ โหลดไม่ทันโหลดไม่ทัน เกิดยังเอ่ยอ๋อนี่ไงเกิดแล้ว โทนี่ดราก้อนเกิดแล้วโอ้100 กว่าเลยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน นี่ไงเราเอาไอ้ตัวนี้ก็ได้นะทุกคนจริงๆแล้วอะ ไปดูก่อนดิว่ามันค่าสลบมันเท่าไหร่อะ อ้าวไม่โดนไปไหนวะ เอ้ยทุกคนมันไปไหนวะ ไอ้กิฟฟินมาอีก กิฟฟิน100 กว่าโอ้กิฟฟิน100 กว่าตัวนี้เราจับไปแล้วนะทุกคนเราจะไม่เอา ขออนุญาตดูก่อนนะ มันค่าสลบมันเท่าไหร่วะ เยอะไหม 19,000ว่ะ น้องๆอาจจะได้ก็ได้นะเดี๋ยวโคแบทต้องใช้ลูกดอก magic แน่นอนเลยทุกคนพี่จำได้ งั้นเอาตัวนี้ไปก่อนดีกว่า EP นี้นะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคน มันอะไรของมันวะนั่นน่ะ เฮ้ยมีอะไรตัว เฮ้ย มี2 ตัว24 22เอา งั้นเอา24กันดีกว่า ดูยิงเอา24ดีกว่าทุกคน แล้วเรามีหลายตัว ปั๊บปั๊บปั๊บยิงไปก่อน เฮ้ยมันเตียนนะไม่ตายหรือไงวะ ปึ๊บยงอ๋อเดี๋ยวลบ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  ยิงระหว่างนี้ก็ยิงแล้วเวลายิงทีเผลอนะ นี่ยิงทีเผลอไปเลย ตัวอื่นไม่น่าจะมาตีเราหรอกทุกคนยิงไปยิงไป เพราะว่าโอ้มันไกลเกินไปว่ะทุกคนเราตามมันไปดีกว่า อันนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ตามไปก่อนตามไปก่อนตามไปก่อน มันไม่รู้ว่ามันหนีเราเพราะอะไรโอ้ย120ไอ้ป้า เราเยอะไปบ้าวะ เฮ้ยเดี๋ยว50 50เอ้ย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 อย่าเพิ่ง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 อย่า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  เอ้ยช่วยด้ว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 ยช่วย โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราไอ้นั่นเราอยู่ไหนวะ โอ้ยบ้าเอ้ย เดี๋ยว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 โอ้ยบ้าเอ้ยสวยจริงๆเลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน คนสวยแล้ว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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุม โดนลุมโดนลุมโดนลุม หนีก่อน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 เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายตัวเยอะอุ้ยหูกัดแรง โอ้ยแตกชุดแตกชุดแตก ชุดแตกชุดแตกชุดแตก หนีก่อนหนีก่อนโอ้ยหนีก่อนหนีก่อนไหวๆวะ อีบ้าเอ้ยชุดแตกหมดเลยน้องๆ โอ้โห อีบ้านี่ เอาก็ถอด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 โอ้ยเปลี่ยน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  ดีนะเรามีชุดใหม่ โอ้โหเราเอาติดตัวมาด้วย ปั๊บปั๊บ ที่เหลือก็ทิ้งไปไม่ซ่อมนะทุกคนนะซ่อมไม่คุ้ม เออโอ้โหเกือบแย่ โอ้โหไอ้พวกเอ้ยอะไรวะ ตัวพวกนี้มันตัวอันนี้มัน เวลเยอะเวลเยอะเวลเยอะเอ้ย เอาแล้วไอ้กีก้าเราไปไหนไอ้นี่ไปไหนวะ ไอ้ทีเล็กไปไหนวะทุกคนไอ้ทีเล็กโคแบทอะไม่ใช่ว่ามันตีกันตายไปแล้วเหรอตะกี้น่ะเอ้าไอ้บ้าเอ้ยหายไปแล้ว เผลอแป๊บเดียวหายเลยน้องๆ พี่ว่ามันโดนตีตายว่ะทุกคนโอ้โหอะไรวะ อะไรอะไรอะไรตามมาทำไม แล้วกีก้ากูหายไปแล้วว่ะทุกคน เอ้ยไม่ใช่กีก้าสิทีเล็กพี่หายไปแล้ว เอาไงดีล่ะคราวนี้ โอ้ทีเล็กมันไอ้นี่ได้ไงทุกคนมันเล่นกับมันยากทุกคน คือถ้ามันไม่ตกลงไปตายมันก็โดนเขาตีตายเพราะมันตีเขามั่วไปตัวเหลงไปหมดเลย โอ้โห ไปไหนแล้วขออนุญาตบินหาก่อนนะ อันนี้มันตัวอะไรอ่ะทีเล็กปกติอ่ะ ทีเล็กปกติแล้วว่าน้อยหรือเปล่า44แตกไปก่อน ไปดูก่อนนะทุกคนโอ้ยนี่ไง66เอาตัวนี้เอาตัวนี้ตัวนี้66 66เอาตัวนี้แหละเอานี่ไฮยีน่าอยู่นี่66 66 66 66 66เฮ้ยอย่าตีอย่าตี มานี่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  มานี่ลงมานี่ เอา66ดีกว่าทุกคนมันลงมาแล้ว มันลงไปแล้วมันจะขึ้นไม่ได้ เอาเดี๋ยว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  อะไรของมันวะ ทุกคน เปิดยิง มันค่าสลบเท่าไหร่วะทุกคนเอาตัวนี้ดีกว่า โอ้40,000ตัวนี้เอ้ยไม่โดน เอาตัวนี้แหละเฮ้ยเดี๋ยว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  ตายเลยไอชิบหายเอ้ยตีกูตก โอ้โห เซ็งเลยทุกคน อีบ้าเอ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปเอาไอ้นี่ก่อนดีกว่าอีบ้าตายเลย อู้อะไรวะ เราติดบั๊กอีก ติดบั๊กอีกวางอะไรเต็มไปหมดเลยทุกคน EP นี้พี่ได้จะไปเอาไอ้ตัวนี้ตัวเดียวแล้วแหละ เอาตัวนี้ไปด้วย ไปเดี๋ยวก็เอาไอ้นี่ก่อน คืออุตส่าห์ล่อมันลงไปด้านล่างแล้วนะเว้ยทุกคน แต่มันก็ยังไอ้นี่อยู่ดีนะ เดี๋ยวขอบินกลับไปก่อน เซ็งจริงๆเลยมันจะตีนกเราตายปะวะไอ้นั่นน่ะไอ้เรนโบว์ดากอนน่ะเราก็ไม่ได้เตรียมตัวทำไอ้นี่มาด้วยนะคิดว่ามันตกไปด้านล่างแล้วมันก็จะสะดวกไงทุกคน โอ้โห แย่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  เดี๋ยวขอบินไปก่อน ระหว่างนี้ก็ เดี๋ยวเราจะได้จับมันด้วย ค่าอาหารโอเค ฝั่งนี้นี่ตรงนี้นี่ เฮ้ย มานี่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  โอเค stop เดี๋ยวเราจะต้องไปเอาของก่อนนะทุกคนตัวนี้เก็บไปก่อน เอาไหนวะไม่เก็บไม่ได้วะโอเก็บได้แล้ว โอเค ไอ้พวกนี้โอ้โหของเยอะว่ะ ของพวกนี้เราจะโอ้โหคนของเยอะมากเลย เฮ้ยของเยอะไปเปล่า โอเคเอาแค่นี้พอที่เหลือจะโยนทิ้งไปเลยนะทุกคนของมันเยอะเกินไป ลบ ไอ้พวกนี้ไม่จำเป็นละเราของมันมีเยอะ เดี๋ยวพี่ลงไปเอาของข้างล่างก่อน โอเค กี่เก้าไปเท่าไหร่นะ68 14 10 16แตก อะไรวะเนี่ยโอ้ย ลากมันมาก่อนลากมันนี้ก่อน ลากมันก่อนลากก่อนลากมันไปทิ้งไป โอเค ลากมันทิ้งไปก่อนนะทุกคนนะ เฮ้ย อีบ้าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนเอาของไม่ได้วะ ลากมันมาฝั่งนี้เลย โอเคลากมันฝั่งนี้เราก็จะได้ลงไปเอาของได้ไงทุกคนไม่ใช่หรอก ถ้าไม่งั้นเราจะลงไปเอาของเราไม่ได้เลยนะ น่าจะได้แล้วแหละ โอเคเราลูกดอกเราอยู่ในนี้ไงถ้าไม่เอาของเราจะทำอะไรไม่ได้เลยปั๊บเรียบร้อย ไป เอาของก่อน ปุ๊บขึ้นไปอยู่ด้านบน โอเค โอ้ยเกือบไม่รอดทุกคนเลยตายไปหนึ่งดอกอีบ้าเอ้ยขอลงก่อนนะกันโอ้ยชุบเกือบตกชิบหายเอ้ย มันขึ้นมายังไงวะเนี่ยอ๋อมันขึ้นตรงนี้ได้โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยเราก็ไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาได้ไง ปุ๊บเดี๋ยว ค่าสลบ40,000 กว่า ยิงยิงยิงเอาเลยดีกว่าเอาตัวนี้แหละดีสุดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยอีบ้าเอาแล้ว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  งั้นเราแอบยิงฝั่งนี้แอบยิงฝั่งนี้ ฝั่งนี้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 มันน่าจะขึ้นไม่ได้ทุกคน ฝั่งนี้น่าจะปลอดภัยกว่า เฮ้ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบไปแล้วเชียว เมย์ต้องหาดีๆหน่อย ปั๊บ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 เดี๋ยวดูค่าสลบให้มั่นใจอีกทีหนึ่งนะ เอาเดี๋ยว ค่าสลบเท่าไหร่วะเฮ้ย 40,000เฮ้ย ไม่ได้เหรอ ขึ้นมา โอ้ มันใช้ลูกดอกปกติอะไอ้บ้าเอ้ยเราก็ไม่รู้ไง มายิง ปั๊บปั๊บเดี๋ยวเขาดูก่อนดิเราคิดว่ามันใช้เมจิก โอ้โอเคโอเคพี่สับสนเองน้องๆมีหน้าเลยยิงไม่สลบ ยิงไปยิงไปเราได้กันแน่แหละรอบเนี้ยเลเวล90กว่า EP ที่แล้วไม่ได้ช่างมันเอา68ก็พอ ยิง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 มันขึ้นไม่ได้หรอกฝั่งเนี้ยเธอถ้าเกิดฝั่งโน้นมันขึ้นได้มันจะมีทางเป็นขั้นบันไดขึ้นไปอยู่เห็นปะตรงนู้นนะปะเนี่ยตรงนู้นอะ ยิงเฮ้ยเดี๋ยวจะกัดอุ้ยหัวมันโผล่มาว่ะเฮ้ยเอาดีดิดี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 พอดีพอดีพอดี พอดีเลยพอดีเลยไปไหนอะ ยิงยิงกระโดดยิงกระโดดยิงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหน เอายิงยิงยิงโดนอยู่แล้วไม่รอดไม่รอด ไม่รอดไม่รอดไม่รอด ขอจะให้โทนี่ดราก้อนข้างบนลงมาก็แล้วกันนะ ไม่ลงใช่ไหม ยิงไปก่อน ไปยาวๆยาวๆ อุ้ยแต่มัน40,000นะทุกคนมันน่าจะยิงไม่ช้าหรอก คือประเด็นอะ มันไม่ช้าอยู่แล้วเรายิงทีละ800อะมันได้อยู่มันได้อยู่กูไม่ล่วงใช่ไหมวะปั๊บปั๊บถ้าล่วงที่ไปเป็นอาหารไปเลยนะ พัว มาดิมาดิ เอ้ยจั๊วเอ้ยจะกัดเอ้ยจะกัดเราวะไอ้บ้านี่อะไรของมันวะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหจะตกจะตก โดนโดนโดนเอาสิเอาสิเอ้ยเอ้ย เอ้ยตกใจหลอน ยิงหน้าแหกยิงหน้าแหก ดูหน่อยโอ้ย16,000แล้วทุกคนแป๊บเดียวเห็นเป้าเห็นเป้าไอ้ตัวนี้มันโหดนะเว้ยทุกคนมันโหดพอๆกับที่มันโหดกว่าทีเล็กปกติที่เราจับมาด้วย พับพับพับ ไม่ลงมาใช่ไหมวะกูหลอน ยิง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 เอาดิเอาดิไม่ต้องตัดนะทุกคนเอาแบบยาวๆกันไปเลย EP นี้เอาแค่นี้แหละเอาตัวเดียวมันจับไม่ทันไงใน live stream เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเดี๋ยวจะมี live stream เพิ่มนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะวันจันทร์วันอังคารหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวจะมีแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะทุกคนนะในช่อง ยิงไปซียิงไปซีเท่าไหร่แล้วเนี่ย สองอุ้ย 21,000เหรอ อีบ้าทำไมมันช้าจังวะ เฮ้ยหรือว่าเราคิดไปเองวะ ยิง ติดบั๊กอะ เฮ้ยกัดเหรอจะกัดเหรอจะกัดเหรอ จะกัดเราเหรอจะกัดเราเหรอ ฮะฮะ จะกัดเหรอกัดไม่โดนหรอกกัดไม่โดนหรอกมันอยู่ต่ำกว่าเราเยอะ นี่ นี่เดี๋ยว โอ้ยไอ้บ้าเนี่ยก็เดินน่ากลัว แม่เราก็หลอนอยู่ด้วย มาสิ 30,000ยังวะ แหมยังไม่ถึงหรอกเพราะว่าน่าจะประมาณ38,000เอ้ย28,000อะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ดูดิ โอ้29,000โอเคใกล้เคียงใกล้เคียงเห็นปะ ยิงขายิงขา 30,000แล้วแหละอีกประมาณ10ดอกทุกคน10 15ดอกประมาณนี้ ยิงไปเลยยิงจนหลับอ่ะ มาได้แน่นอน 100% ทุกคน EP เนี้ย หากันมาหลาย EP แล้วไม่ต้องมาบักติดนะไม่ต้องมามองหน้าไม่ต้องมาทำตาห้อยตาห้อย <laughs> ไม่ต้องมาทำตาละห้อยตาละห้อยไม่สงสารหรอกยิงตาสักทีได้ไหม ยิงตาสักทีเธอยิงตาสักทีเธอ ฮะ อะไรวะไอ้กิฟฟินเหรอไอ้บ้าเอ้ยอย่ามาแถวนี้ อย่าลงตรงนี้ดิ พัว มันจะมันว่าเท่าไหร่วะกิฟฟินมันน่ากลัววะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันตีเสือเอากินไปก่อนไม่สนใจ เอ้ยไอ้คาโน่ เอ้ยเอาไม่โดน พัวเดี๋ยวเท่าไหร่แล้วเนี่ย กี่ดอกกี่ดอกอุ้ยอีกไม่กี่ดอก ยิง เศษประมาณ 3-4 ดอกทุกคน ยิงเอาเรียบร้อยสลบเรียบร้อยโอเคพร้อม ไปเดี๋ยวเราไปเคลียร์ข้างล่างกันดีกว่าทุกคนเราจะไปจับกันแล้ว ด้านบนเราไม่สนใจแล้วเอ้ามาพอดีเลยเฮ้ยกูรู้ตัวทันพอดี ไหวตัวทัน อะไรเนี่ยอะไรไอ้คาโน่ ไอ้คาโน่อะไรไอ้คาโน่ไอ้คาโน่ อ๋อมันติดบั๊กอยู่ตรงนี้พอดีเลย มาเดี๋ยวขออนุญาตลงไปดูกล่องก่อนที่กล่องอะไรวะ อ๋อกล่องไอ้พวกนี้ไม่เอาช่างมัน โอเคโอเค ขออนุญาตขุดก่อนนะทุกคนขึ้นไปไม่ได้ปะ เฮ้ย fresh อ๋อนี่ sand เหรออ๋อแบบปกตินี่ว่ะอู้ไอเราก็คิดมาก มาดูก่อน ปึ๊บมากระโดดขึ้นไป ได้อยู่ได้เอาได้เลยได้เลยเอาไม่ได้เอาเนื้อมาอีป้าเอ้ยทุกคนเบอร์ละ นี่ เรียบร้อย มา ได้แน่นอน 100% นี่ ไประหว่างนี้ก็เดี๋ยวเรารอให้ speed ไปเลยดีกว่า50ได้ไหม นี่มันต้องอย่างนี้ นี่มันต้องอย่างนี้ถ้ามันรอนาน เห็นปะเอ้ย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 อะไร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  ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวมาตีโดนไอ้ลูกกูอีกกูกำลังเทมอยู่ไอชิบหายตกใจ โอ้โหแต่พวกมึงนี่นะ แต่ละมือแต่ละเด้เอ้ยไอ้แกเอาแกต่อยต่อยต่อยออกหน่อยดิออกหน่อย โอ้ ไอ้บ้าเอ้ยพวกนี้นี่ไหนดูดิ ฟอสซิลเหรอนี่มันคืออะไรวะ อ๋อมันเป็นไอ้นี่จิ๊กซอว์ลืมไปจิ๊กซอว์คริสต์มาส ดูดิกินถึงไหนแล้ววะ ขึ้นต้องขึ้นเอ้ยอะไรวะ เฮ้ยตัวอะไรยิงมันวะ ตัวอะไรยิงลูกเราวะทุกคนต้นไม้ผีปะ เดี๋ยว ลง ชึบ ใกล้แล้วนี่ มันตัวอะไรยิงลูกเลยว่ะน้องๆ ปุ๊บ เอาเรียบร้อย ปั๊บเรียบร้อยโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันที่พี่ไปคราฟที่ขี่แล้วที่บ้าน ที่ขี่น้องไม่มีนะ โอเคเก็บไปก่อนนะทุกคนไปเดี๋ยวพี่ขออนุญาตบินกลับบ้านแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะ
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงบ้านกันแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะทำการเอาทีเล็กของเราออกมาเลยดีกว่าเนาะซึ่งเมื่อตะกี้พี่มาถึงบ้านพี่ก็ไปเอาที่ขี่ทีเล็กเทคมาแล้วทุกคนหวังว่าเขาจะใส่ร่วมกันได้นะทุกคนเพราะว่าเขาเป็นทีเล็กปกติกับทีเล็กโคแบทเนาะก็น่าจะใช้กันได้ไม่มีปัญหาอะไรนะทุกคนเนาะมาเดี๋ยวเราเอาน้องออกมาเลยดีกว่าปั๊บ ตัวน้องสวยนะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนนะตัวน้องค่อนข้างจะเท่กันเลยทีเดียวเชียวก็ตอนนี้เดิมๆเลือดมา 50,000 นะทุกคนตอนที่เราจับกันมาก็เหมือนเดิมเลยนะตอนนี้ damage เรายังไม่ได้ up อะไรนะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาขอ speed กับอันนี้เป็นนิดนึงเพราะว่าน้ำหนักมันจะขึ้นมันขึ้นน้อยไง เดี๋ยวระหว่างนี้เราลองเอาตัวนี้ให้เขาใส่ก่อน เอาใส่ได้ป่ะทุกคนเฮ้ยมี costume ด้วยนี่ว่าเฮ้ย มัน costume อะไรวะ คือในนี้มันมี costume ปะ คือ costume มันดูยากอะทุกคนมันอันนี้มันเป็นของโครงกระดูกหมดเลยนะพี่ก็เลยไม่รู้ว่าเป็น costume อะไรที่เราจะใส่ได้นะแต่คนเดียวก็ยัง craft ไม่ได้วะ Terror Bird อ๋อ อันนี้ craft ได้หาของเสร็จกระดูก Terror Bird มา craft ได้ แต่คือเดิมๆเขาหล่อมากนะทุกคนนะเอาที่ขี่ T-Rex ไอเนี่ยที่ขี่เทคมาใส่ให้หล่อเลยแล้วทุกคนนะ เฮ้ยหล่อว่ะ มาเดี๋ยวเอามา up กันก่อนดีกว่าตอนนี้ ขึ้นมานิดนึงโอเคไปเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันตรงนู้นดีกว่าทุกคนมันมีทำการหมูมันฮิวเลยใช่ไหมอุ้ยหมูมันฮิวขึ้นไวว่ะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวเราค่อยเอามาจอดฮิวดีกว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันก่อนทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราออกไปตรงนี้ดีกว่าไปเล่นตรงหิมะดีกว่าเพราะว่ามันไปง่ายอยู่ ตรงนี้ก็ปั๊บเปิดประตูไป ลองเล่นกันเลยดีกว่าทุกคน คลิกขวา เฮ้ยคลิกขวาคำรามว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คลิกซ้ายกัดไม่โดนว่ะ เฮ้ยไม่เป็นไร เฮ้ยมันเดินไวๆอยู่นะปกติแล้วมันก็เดินดีอยู่นะเดี๋ยวดูดิ เฮ้ยตัวมันเท่ว่ะทุกคน ตัวมันเท่พอใส่แบบเทคขึ้นมาแล้วคือเท่แบบอลังการมากเลยนะนี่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  กัดไปหนึ่งดอก 1,000 1,000 1,000อุ้ยกัดโอ้โหจะแตกเลเวลน้อยว่ะ damage น้อยอายัดไปก่อน damage เอาคนจุกๆไปก่อนทุกคน นี่ยังไงเรานี่ยังไงเรา มาดูมาดูอุ้ยขี้แตก มาดิ เราลองตีดูก่อนเฮ้ย ปั๊บทีเดียวแตกแล้วทีเดียวแตกแล้วทุกคนทีเดียวแตกแล้ว เอา70 70อุ้ยเดี๋ยวกด C มีอะไรปะวะ กด C เฮ้ยกด C เป็นไร ขย้ำอุ้ยแตก ขย้ำอุ้ยกด C ก็คล้ายๆกับกดไอ้นี่เลยกดคลิกซ้ายเลยบอกทุกคน มันดูมันเหมือนกันตรงไหนวะเดี๋ยวดูก่อนดิ ขย้ำกด C อะ เหมือนกันเป๊ะ ถ้ากันกดอะไรก็ได้ทุกคน เอาละสัก100,000 120,000 เออ120,000โอเคน้ำหนักพอแล้วที่เหลือเป็น damage ตอนนี้จะเอาไม่เอาแล้วนะเลือดแล้วทุกคนเอา damage แล้วเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเรายังไม่ได้ฮิวไงเลือดเลยยังฮิวไม่ได้ต้องกลับไปที่บ้านเอ้ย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 จะยิงกูเหรอตี10,000แล้ว10,000แล้ว10,000แล้ว มาเอาไปอีกจุกๆปั๊บ damage มันจะคูณ2นะทุกคน แบบ up 6,000ตี12,000อ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยแรงว่ะ มาลองดูสิไอฝั่งนี้น่าจะยังไม่ค่อยมีตัวอะไรเกิดนะเราวิ่งมาไวไปหน่อยนะ เดี๋ยวต้องรอสัก5นาที5วิ10วินะทุกคน ไอพวกนี้ระหว่างนี้ก็ยังไม่อัพว่ะนี่ไงเกิดแล้วแป๊บเดียวเห็นปะเกิดแล้วเกิดแล้ว เฮ้ยไปไหนวะ บินไปแล้ว ครูไม่มีใครกลัวเลยไอ้หนู ไอ้เปกาซัสลงมาแล้ว70 70เอ้า โอ้ยไม่โดนว่ะมันบินขึ้นพอดี มันก็ ไอ้สองตัวนี้ไอ้สองตัวนี่แหละแตกไปก่อนไอ้สองตัวนี้แตกไปก่อนเอา72เหรอแตกไปก่อนแหม EP ที่แล้วใน live stream พยายามจับไอ้สไปโนนะดันไม่เจอเลเวลสูง แหมวันนี้ดันเจอเฉยเลยไม่ได้ตั้งใจเอ้ยเดี๋ยวเวลอะไรวะ มันจะเวลเยอะว่ะทุกคน50กับ24แตก ตีวงกว้างซะด้วยสิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแตกแตกแตก มาอีกตัวอีกตัวอีกตัว เรียบร้อยไม่รอดไม่รอด เด็กมือนี่เด็กมือนี่ เด็กมือนี่อ่ะเรียบร้อยอัพอีกเรื่อยๆเอาไอ้ตัวนี้อีกโอ้ยไอ้นี่นี่เดี๋ยวจะขี้แตกไอ้ตรงนี้ล่ะ เอ้ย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 ยิงยิงยิงไอ้พวกนี้มันยิงแรงว่ะ เฮ้ยไม่โดนว่ะ เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆโอ้โหตีวงกว้างว่ะไอ้บ้าเอ้ยเอาช่างมันเฮ้ย80 80ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมึงเด้อเจอแน่เจอแน่ เอาอุ้ยว่า10อะ ว่า10แตก50แตกแตก โอ้โห รุ่นนี้นะคือแบบเดินแบบสะเทือนเลื่อนลั่นเลยนะตุ้มตุ้มตุ้มเลย ยังไงก็ยังแพ้ไอ้ทีเล็กโครงกระดูกของเราอยู่ดีนะทุกคนทีเล็กโครงกระดูกนี่ตีแรงมากตีเป็นแสนน่ะ อันนั้นมันเป็นตัวที่โหดสุดๆของบ้านเราแล้วทุกคนตอนเอ้ยโอ้โหทำขึ้นไอ้นี่มาไอ้นี่เลย แต่ก็ใช้ได้อยู่นะเราจับได้เลเวลน้อยด้วยแหละเราไม่ได้เลเวลเป็นร้อยๆไงแต่ไอ้ทีเล็กโครงกระดูกก็ไอ้นี่นะคือเราได้เลเวล70-80อ่ะก็โอเคนะพอๆกับไอ้ตัวนี้แหละ แต่ค่าพลังมันต่างกันเยอะต่างกันเยอะ ดูดิดูดิ ทีแรกว่าจะไปเอาโครงกระดูกนะทุกคนโครงกระดูกไวเวิร์นเดี๋ยว EP หน้าพี่ค่อยไป summon โครงกระดูกไวเวิร์นดีกว่าทุกคน EP นี้มันไม่ค่อยทันไงกว่าจะยิงมันสลบได้แต่ละตัวละตัวมันค่อนข้างจะเสียเวลานิดหนึ่งนะนิดหนึ่งนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่เอ้ยเอ้ย แน่หนมน้าเหรอหนมน้าเอา <laughs> หนมน้า หนมนะ หนมนะหนมนะ มา อีก5เลเวลเมื่อไหร่เราวะเนี่ย152แล้วนี่เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวถ้าเจอเลเวลสูงๆพี่จะจับมาเพิ่มอีกนะ เลเวลสูงๆอ่ะตอนนี้มันยังไม่เจอเจอได้แค่นี้นะทุกคนตอนเลเวลเยอะสุดแค่นี้เอ้ย เมกาลาเนียเมกาลาเนียเหรอเมกาลาเนียเหรอเฮ้ย เวลน่าจะขึ้นช้าแล้วแหละมาเดินไปก่อน แหมมันต้องเจอเลเวลดีๆว่ามันจะอัพเฮ้ย118เหรอ118เหรอไม่ขึ้นว่ะ52ขึ้นว่ะเฮ้ย ปุ๊บหนึ่งเฮ้ยเอ้ยสไปโน70กว่าเฮ้ยเอาไงดีวะไม่อยากจับว่ะไม่ทันแล้ว ไม่เอาดีกว่าแตกไปก่อนแตกไปก่อนเฮ้ยแตกไปก่อน เดี๋ยวพอเวลาอย่างที่บอกพอเวลาเรารีเกมอ่ะมันก็จะหายอยู่ดีนะไอ้เกมเนี้ยมันเป็นแบบนี้เพราะว่าเราจะปล่อยไว้จับ EP หน้าก็ไม่ได้ รีตรงไหนวะกลับไปทางนู้นดีกว่า อ๋อบ้านอยู่ฝั่งนู้นโอเคเดี๋ยววิ่งกลับบ้านฝั่งนู้น ไปฆ่าไปด้วยเลยเก็บเลเวล เก็บเอ้ย เก็บเลเวลเก็บเลเวล อยู่เทเลนัทมาขู่อะไรกูเนี่ยโอ้ อะไรอะไรอะไรเฮ้อขู่ไม่ดูรุ่นอีกแล้ว ไม่เอานี่อะไร16เหรอ16แตกไปดิ38แตกไปดิขู่ไม่กลัวขู่ไม่กลัวเอ้ยไอ้ปกติมันขู่มันไม่กลัวใช่ไหมหรือมันกลัวว่าหรือเป็นเพราะเราตัวใหญ่กว่าหรือว่ามันขู่ไม่โดนเราวะทุกคนอันนี้ไม่ค่อยรู้ว่ะ แมงป่องแมงป่องแมงป่องเฮ้ยแตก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 ได้กี่เวล2เลเวลอยากได้เรื่อยๆใกล้จะตันแล้วแหละทุกคนเลเวลใกล้จะตันแล้วใกล้จะสุดแล้ว ดูดิโอเคเรามาถูกทางเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้ววิ่งกลับบ้านกันเลยดีกว่าทุกคนเล่นมาเยอะแล้วล่ะขู่มันไม่มีอะไรนะ skill มันไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี ไอ้อะไรอะไรอะไรเก็บไอ้นี่ไปด้วยออร์แกนไอโคแบ็กออร์แกนิก ไอ้กูเกลียดมึงกูเกลียดมึงกัดหัวทิ่มกัดหัวทิ่มไหนดูดิ3เลเวล ตีกัด30,000กว่าแล้วทุกคน เอ้ยเราวนผิดทางหรือเปล่าวะ ทางไหนวะเนี่ยชักเริ่มหลงแล้วเอาทางนู้นถูกแล้วนี่ว่าไอ้บ้า อ่ะกัดไปก่อนกลับบ้านฝั่งนู้นถูกแล้วถูกแล้วเราวิ่งผิดทางหมดทุกคน ตีไปก่อน กลับบ้านเราก็ตีไปด้วย มันได้ขึ้น ขึ้นเรื่อยๆเลยเหรอเลเวลว่าโอ้โหไม่ยอมตันว่ะ มันจะอัพไปถึงไหนวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยหมาเหรอหมาเหรอ อยู่ไทยเลยนัดขอแวะหน่อยแล้วกันทุกคน เฮ้ย70กว่า10เวล6อะเอ้ยเวล6แตกเอ้ยแตก นี่อีกนี่เอ้ย100 กว่าไอ้นี่จับไม่ได้ เอาอุ้ยโอ้โหอยู่ไทยแลนด์100 กว่าเฮ้ยไอชิบหายว้าวเยอะว่ะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนไม่ฆ่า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 เดี๋ยวพี่มาจับหลังไม้ดีกว่าทุกคนโอ้ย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 นี่ก่อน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  เดี๋ยวมึงจะตามกูมาทำไมเล่าไอชิบหายเดี๋ยวกูฆ่าตายเลย อุ้ยหาลากมึงนี่ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าทุกคน EP นี้ก็เอาเป็นแบบชิลๆไปก่อนนะทุกคนนะขออนุญาตปิดประตูก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่เข้ามาจับไอ้นั่นหลังไมค์ เดี๋ยวมันตามมาไม่ใช่หรอก เฮ้ยเดี๋ยวปิดประตูดิ โอเคปิดประตูกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะ โอเคทุกคน EP นี้ก็ขอไว้ที่นี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนหากทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะแล้ว EP หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อหรือจะมาจับตัวอะไรดีแล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ